แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงราล์ฟ รังนิกยอดโค้ชชาวเยอรมันเข้ามากุมบังเหียนทีมเป็นการชั่วคราวในสัญญาเบื้องต้น 6 เดือนตามรายงานของหลายสื่อในประเทศอังกฤษราล์ฟ รังนิกในวัย 63 ปีถูกยกย่องให้เป็นต้นแบบของแท็กติกฟุตบอลสมัยใหม่ในเยอรมันโดยปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนากีฬาของสโมสรโลโคโมทีฟมอสโกในประเทศรัสเซียทั้งนี้ตามรายงานข่าวระบุว่าราล์ฟ รังนิกเตรียมจะหลดปากกาเซ็นสัญญาเบื้องต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2022 และหลังจากนั้นจะมีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งและหน้าที่ในทีมปีศาจแดงอีกครั้งซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะขยับขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสรในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าราล์ฟ รังนิกจะตกลงสัญญากับแมนยูได้แล้วแต่เจ้าตัวก็ยังมาคุมทีมไม่ทันเกมที่ต้องดวลกับเชลซีช่วงสุดสัปดาห์นี้เพราะต้องรอใบอนุญาตการทำงานในอังกฤษเสียก่อนเดิมทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็มองตัวเลือกอย่างเมาริซิโอ โปเชตติโนที่จะมารับงานคุมทีมแบบเต็มตัวเช่นกันแต่เมื่อชัดเจนว่าทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ต้องการเสียกุนซือชาวอาร์เจนตินาไปกลางทางทำให้ฝ่ายบริหารของแมนยูต้องกลับมาเน้นการหาคนทำทีมแทนชั่วคราวจนจบฤดูกาลเหมือนเดิมจนมาได้รังนิกเนี่ยแหละที่มาขัดตาทัพชั่วคราวไปก่อนราล์ฟ รังนิกได้รับคำชื่นชมมากมายตลอดอาชีพในเส้นทางวงการฟุตบอลของเขาขนาดเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังเคยกล่าวว่ารังนิกเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลกบรรดาเทรนเนอร์ชาวเยอรมันอย่างคล็อปโทมัส ทูเคิล ยูเลียน นาเกมันต่างก็มีรังนิกเป็นต้นแบบในการทำงานโดยปัจจุบันอิทธิพลของรังนิกนั้นยังแผ่กระจายไปยังในลีกอื่นของยุโรปอีกด้วยรังนิกถือเป็นหนึ่งในโค้ชยอดฝีมือที่ไม่ได้โด่งดังมากนักสมัยเป็นนักเตะโดยเจ้าตัวเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมสำรองของสตุตการ์ดในปี 1976 ก่อนจะย้ายไปเล่นที่อังกฤษ 1 ปีและย้ายมาเล่นที่บ้านเกิดพร้อมควบตำแหน่งกุนซือไปด้วยรังนิกเริ่มจับงานโค้ชตั้งแต่อายุ 25 ปีในปี 1983 หลังผ่านการเล่นฟุตบอลในระดับอาชีพมาแล้วแต่ปรัชญาของเขาดูจะขัดแย้งกับเทรนเนอร์ในยุคนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติเยอรมันกำลังครองความยิ่งใหญ่ในวงการลูกหนังด้วยระบบ 3-5-2 ซึ่งพลพรรคอินซีเหล็กยุคดังกล่าวคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1990 และอีก 6 ปีต่อมาก็คว้าแชมป์ยูโร 1996 ได้สำเร็จแม้เยอรมันจะประสบความสำเร็จกับสไตล์การเล่นอันแข็งแกร่งแต่สำหรับรังนิกเขากลับมีอาริโก ซาคีตำนานกุนซือทีมชาติอิตาลีและเอซีมิลานเป็นต้นแบบซึ่งคำพูดของซาคีที่เคยกล่าวเปรียบเทียบอาชีพโค้ชไว้ว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นจ็อกกี้ที่ดีที่สุดต้องเป็นม้ามาก่อนยังคงอยู่ในความทรงจำของรังนิกมาจนถึงทุกวันนี้รังนิกเล่าให้ฟังว่าโค้ชชั้นนำไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำที่ดีของทีมเท่านั้นแต่คุณยังต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆของเกมอีกด้วยถ้าคุณดูบุนเดสลีกาคนมากกว่าครึ่งใน 18 คนนั้นไม่ได้มีอาชีพนักฟุตบอลที่โดดเด่นมาก่อนแต่พวกเขาเริ่มพัฒนาทักษะและวิธีการต่างๆจากฟุตบอลระดับเยาวชนรังนิกมีไอเดียเป็นของตัวเองถึงการเล่นฟุตบอลที่สวยงามในปี 1997 เขาประสบความสำเร็จหนแรกในการจับงานคุมทีมเล็กๆ ที่มีชื่อว่าอูม 1846 โดยพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่น 4 ได้ หลังจากนั้นอีกปีเดียว เขาก็ถูกเชิญให้ไปปรากฏตัวในรายการทีวีของประเทศ เพื่ออธิบายถึงทฤษฎีฟุตบอลของเขา โดยตอนนั้นรังนิกแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำพร้อมกับสวมแว่นตาอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งหลังเสนอความคิดเห็นของตัวเองออกไป เขาก็ได้รับคำยกย่องว่าศาสตราจารย์ด้านฟุตบอล ซึ่งเชื่อว่าเป็นไปแบบเยาะเย้ยและดูแคลนซะมากกว่า เนื่องจากกลวิธีของเขาแตกต่างไปจากระบบการมีสวิปเปอร์ที่ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ตำนานของชาติชื่นชอบปฏิกิริยาของสื่อรวมถึงคนในวงการฟุตบอลน่าตลกมาก เหตุผลหลักเป็นเพราะเมื่อ 30 ปีก่อน ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์วางรากฐานให้ประเทศของเรา โดยการเล่นแบบมีสวิปเปอร์หรือลิเบโรเพื่อตัวของเขาเอง ฟรานซ์เองยังพูดออกมาเลยว่าในช่วงกลางยุค 90 คุณไม่อาจเล่นบอลคุมโซนได้สำหรับแผน back four เพราะนักเตะเยอรมันไม่เข้าใจว่าเล่นกันยังไง ผมถามตัวเองว่านักเตะเยอรมันฉลาดน้อยกว่านักเตะเบลเยียมหรือสเปนหรือฮอลแลนด์หรือไงสำหรับผมมันไม่สมเหตุสมผลเลย ในที่สุดแนวทางการเล่น 3-5-2 อันเป็นเอกลักษณ์ของเยอรมันก็ต้องล่มสลายไป หลังจากพลพรรคอินซีเหล็กล้มเหลวจากศึกฟุตบอลยูโรปี 2000 ซึ่งทำให้วงการลูกหนังของเมืองเบียร์ต้องทบทวนวิธีการของพวกเขาอีกครั้ง รังนิกกล่าวว่ามันง่ายมาก Gegenpressing คือรูปแบบการเล่นฟุตบอลเชิงรุกคล้ายกับวิธีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของคล็อปเราจะกดดันสูงในแดนคู่แข่งและสร้างเกมรุกทันทีเมื่อเราได้บอลมาครอบครองเราจะไม่จ่ายบอลพร่ำเพรื่อผู้รักษาประตูไม่ควรเป็นคนที่มีการเล่นกับบอลมากที่สุดในทีม ซึ่งมันเป็นแบบนั้นเกือบทุกลีกทุกประเทศ เพราะผู้รักษาประตูมีข้อจำกัดทางด้านเทคนิคมากกว่าตำแหน่งอื่น ดังนั้นเราต้องทำให้แน่ใจว่าผู้รักษาประตูจะสัมผัสบอลน้อยที่สุด เราต้องเอาบอลกลับมาให้เร็วและควบคุมสถานการณ์ สร้างเกมรุกโต้กลับไวและเล่นด้วยความเร้าใจรังนิกเคยคุมทีมชาเก้ 04 เป็นรองแชมป์ลีกและบอลถ้วยในประเทศมาแล้วในปี 2005 ก่อนที่จะไปประสบความสำเร็จกับฮอฟเฟนไฮม์หลังจากพาทีมเลื่อนชั้นจากลีกระดับ 3 ขึ้นสู่ลีกสูงสุดเพียงระยะเวลา 2 ปี สิ่งที่เราทำในฮอฟเฟนไฮม์มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการฟุตบอลเยอรมัน ผมจำได้ว่าปีแรกของเราในบุนเดสลีกาเมื่อปี 2008 เราเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเจเกนคอปที่เพิ่งย้ายมาจากไมนซ์และเราเอาชนะพวกเขาได้ 4-1 บางทีเราอาจจะยิงได้ 6-7 ประตูด้วยซ้ำ เพราะเรากดดันพวกเขาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม สัปดาห์ต่อมาเจเกนคอปบอกว่านี่เป็นสไตล์ฟุตบอลที่เขาต้องการทำกับดอร์ทมุนด์ในอนาคต และ 2 ปีถัดมาเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทีมของเขาทำผลงานได้น่าประทับใจจนสามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 2 ปีติดต่อกัน อย่างไรก็ดีรังนิกตัดสินใจอำลาฮอฟเฟนไฮม์และกลับไปคุมชาเก้อีกครั้ง เนื่องจากยังปฏิบัติภารกิจไม่ลุล่วง และในที่สุดเขาก็พาชาเก้คว้าแชมป์ DFB โพคาได้สำเร็จ ก่อนที่รังนิกจะสละเก้าอี้ในปี 2011 รังนิกเลิกคุมทีมข้างสนามและหันไปรับบทบาทใหม่กับทีมในเครือเรดบูลทั้งไลป์ซิก ซาลซ์บวร์กและนิวยอร์กในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของบริษัท เขาพัฒนาทีมเยาวชนของสโมสรและปรับโครงสร้างการทำงานใหม่แทบทั้งหมด รวมทั้งยังมีทีมแมวมองคุณภาพในการสรรหาดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้าสู่ทีม เขานำเสนอนโยบายใช้ประโยชน์จากนักเตะเยาวชนเป็นจุดศูนย์กลาง มีทีมงานคอยวิเคราะห์และนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานแทบทุกด้าน นอกจากนี้ยังทำให้สโมสรได้กำไรมหาศาลจากการขายผู้เล่นอีกด้วย เมื่อพูดถึงนักเตะเยาวชนในปัจจุบันมีผู้เล่นชื่อดังหลายรายที่ผ่านการดูแลของรังนิกมาแล้วสมัยที่ยังเป็นดาวรุ่ง อาทิติโมแวนเนอร์ นาบีเกอิต้า และเซดิโอมาเน่เป็นต้น ขณะเดียวกันรังนิกยังถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไลป์ซิกใช้เวลาเพียง 11 ฤดูกาลไต่เต้าตั้งแต่ลีกระดับดิวิชั่น 5 ก้าวมาสู่การเป็นสโมสรชั้นนำในเยอรมัน และสามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล 2019-2020 หลังทำงานในเครือเรดบูลได้ลุล่วง เขาก็ย้ายทีมอีกครั้ง โดยมีข่าวแพร่ออกมาในตอนนั้นว่าเอซีมิลานจะเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ของเขา แต่รังนิกกลับเลือกตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายพัฒนากีฬาของโลโคโมทีฟมอสโกทีมลูกหนังของรัสเซียแบบสุดเซอร์ไพรส์เมื่อซัมเมอร์ก่อนภายใต้สัญญา 3 ปี จนกระทั่งมาได้รับการทาบทามจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ แนวทางการทำทีมของเขามักนิยมเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คน กองกลางตัวรับ 2 ปีก 2 คนคอยทำเกมริมเส้น และเพลย์เมคเกอร์หมายเลข 10 สร้างสรรค์เกมหลังหัวหอกตัวเป้า การมาคุมทีมชั่วคราวของรังนิกไม่ใช่เพื่อการคว้าแชมป์แต่สิ่งสำคัญคือการมีบทบาทในการปูรากฐานของสโมสรในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการพอดีเช่นกัน เพราะหลังจากสิ้นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วก็ไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนสานต่อความสำเร็จได้ และสโมสรเองก็เดินหลงทางมาตลอด 8 ปี อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาดูกันว่าผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคนแรกของสโมสรแมนยูจะทำผลงานในช่วง 6 เดือนเป็นอย่างไร ราล์ฟ รังนิกคงเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวจริงๆ เพราะตำแหน่งที่แกต้องการคือฝ่ายบริหาร ไม่ผู้อำนวยการการกีฬาก็ที่ปรึกษาสโมสร และเพื่อนๆคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การดูแลของราล์ฟ รังนิกจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friend Zone ฟุตบอลเพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเรา สวัสดีครับ